สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Trasher Bangkok ค่ะวันนี้เราจะมา react official performance video
Moonlit Floor
บนลิฟต์
Lisa
เย
เย้
้
แฉกที่เท่าไหร่นะ
แฉกที่สาม
แฉกที่สามเออ
อ๋อนี่ล็อก
เขาจะมีครบห้าแฉกไหมคะ
นี่ woman แล้วก็อันนี้เหรอ
นั่นน่ะสิคะ
บลิงว่าไง
นั่นสิ
ไม่น่าละป้า
แต่นี่เขาตอนแรกก็คิดว่าแบบ เอ๊ะหรือเพลงนี้จะเป็นหมดแล้วของการ comeback รอบนี้ เพราะว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นแบบเป็นเอา sample เพลงมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลงเบาๆแล้วน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า แต่ก็มานั่งคิดว่า แต่เขาเล่นแฉกดาวอะ
จริงเพราะว่าเนี่ย
เขาจะครบแฉกไหมอะ
มีอีกสองเลยเหรอ
เพราะว่าแน่ยังลุ้นให้มีเพลงแบบที่มันแตกแตกมากกว่านี้เว้ย
เพลงแตกๆ
หรอ
เพลงแตกแตกมากกว่านี้
แบบ feel แบบหนักกว่า Rockstar เงี้ย
แบบโบ๊ะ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 อย่างเงี้ยใช่ปะมันยังไม่มีอันที่แบบเต้นแบบเต้นสุดๆที่แบบ
เนาะอะไร
perform
หรือเซ็กซี่สุดๆอะไรอย่างเงี้ย
มากๆอะไรเงี้ย อะไรอย่าง
มันมีแฉกมานั่นแหละ
คนไทยด้วยกัน
มันก็เลยแบบทำให้ความเข้าใจแบบเกิดขึ้นได
เออ
เพราะเขาเล่นกับแฉกได้ไงแบบประกายดาวอ่ะเพลงที่หนึ่งเขาก็จบอันนี้เพลงที่สองเขาก็
้ ว่าอย่าง เออ
จ้ะ
จบ
หรือในนี้จะมีปะแฉก
แฉกสอง ม
เออจะมีแฉีกให้ดูไหม
สุดท้าย
มันมีตอนอันไหนไม่รู้นี่เห็นอยู่อ่ะไม่รู้ของอันไหนวะ
เออ
ใช่มีก็ teaser อะไรสักอย่างนั่นแหละ
สักอันแบบมีแฉกสามเออใช่ไหมม
มันก็มีสิทธิ์แหละ
ี
แต่อันนี้ก็จะมาออกแนวหวานๆเนาะ
ใช่
หวานร้อย
ซึ่งเขาก็ปล่อยไปแล้วที่งาน Global Citizen เออเซอร์ไพรส์ไปเลย
Global Citizen
ซึ่งเขามีก็แบบทุกคนก็เหมือนแบบรอลุ้นว่า จะมีไหม
จะมี MV ไหม
มีไหม
แต่ว่าอ่ะก็จะเป็น performance แทน โอเค
ดูเลยดีกว่าคุณแม่คุณป้า
เนาะ คุณนาคุณอา ลิซ่า
ลิซ่า Moonlit Floor
ลิซ่า
Moonlit Moonlit
เออ
เออเสียงหวานอ่ะเฮ้ยชุด
อุ้ยเขาใส่บูท
บูทในชุดแบบ
บูท
วัวจริงด้วย
ไม่แล้วชุดนี้มันดูเป็นชุดนอน
มันเป็นแบบ feel แบบวิกตอเรียนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยผมทรงนะ
สวยนะเนี่ย
อุ้ยเออผมสวยอ่ะ เออ
โอ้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  เออท่านอวยแฟน
อ๋อ
โอ้ย
ตายมีรูปมงรูปใหม่เซ็กซี่นะ
เออ
เออเออ
อืมอืม
เออ
เออ
Kiss me ปากเกินนะ
ปาก
แบบ
จริง
เกิน
ว่าแต่งหน้าปากเกิน
จริงจริงปากเต็มดีอ่ะ
อวบอิ่มมาก
เออ
โอ้ยสวยอ่ะ
เออสวยนะ
สวยจริง แต่งหน้า
แต่งหน้าฉ่ำ
แสงดีนะ
แบบ แต่งหน้าแบบ
เวอร์
clean clean แต่ฉ่ำอ่ะ
เออ เฮ้ย
เฮ้ยฉันชอบอันนี้ที่เราเห็น
อุ้ย
หวาน
หวานมาก
เป็น teaser ที่น้องเดินมา
เออ เสียงหวานจัง
อืม เอ้ยตอนนี้ขนลุกอะ
โอ้สวัส
เล่นกระแสงนะ
อืม
เออ
อุ้ยมือกีตาร์ข้างหลังรอนะเมื่อกี้ฉันเห็นแบบ
คนไหน
กีตาร์สีขาว
ฉันเห็นโย
กีตาร์ขาว
อ๋อเขานั่งตั้งแต่
อืมตั้งแต่นั่งละ
ซีนแรกแล้ว
เออ
ไม่ใส่ไฟดาวด้วย
จริงก็คือล็อกตาไงแม่
อันนี้แฟนซื้อให้ปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอ้ย
สร้อย
<laughs>
มันชอบในการรูปมงรูปไม้นะ
เออ
จะรีบนะ
อืม ปาก
โอ้
เออ
ฉ่ำมาก
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมยาวอันนี้สวยว่ะ
จริง
หวาน
คือมันแบบมันย้ำท่อนเนี่ยเนาะ French boy got me trip เนี่ย
เออ ค่ะไหนดูสิแสงจันทร์ปารีสมันเป็นยังไงคะ
โอ้โห
เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
เออ เออมองนิดนึง happy สุดๆวู้
โอ้
อ๋อสวยวะ
ย
สวย
ฉ่ำมาก
เฮ้ยมีไหม มีดาว
สตาร์
อ่ะไม่มีนะอ่ะมีไหม
เอา
ไม่ม
ไม่มี
ไม่มีว่ะ
ี
สวยอ่ะหวานฉ่ำหน้าตามีความ
อืม สวยแต่งหน้าแบบ
จริง
สุขเหมือนคนกำลังมีความรักอ่ะคุณแม่ สาวเนาะลูกสาว
สาวมีความรักไง
ดูแล้วยิ้มนะ
อืม
คนเขาก็แบบทำคอนเทนต์กันเรื่องแบบเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยิ่งไปดูก็ยิ่งแบบอู้เขินว่ะมันมีท่อนหนึ่งเห็นคนทำอยู่ที่บอกว่าแบบ
เขิน
when you say bonjour
บองชูแล้วจะอ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออ
เห็นอยู่
I was like damn อ่ะมันก็อู้ขนลุกว่ะ
อ่า คนก็ใช้รูปที่ พวกนางเจอกันแบบที่อยู่บน
ตัดขยี้เองกะลี
อ๋องานบูกาลี่งานบูกา
เออ
ที่ใส่ชุด
ลี่
บลีอ๋อ
เจ้าหญิงว่า
นั่งข้างกัน
แล้วก็แบบ
มาขยี้ไปอีก
อุ้ยแล้วลิสเขาก็รวบผมอย่างนี้ด้วยอ่ะ
จะแบบชายชายแบบ
เออว่ะอุ้ยพี่โรยเก่งอ่ะ
ว้า ใช่วันเออวันนั้นใช่ไหมชุดนั้น
ใช่พี่
จริงเห
ใช่ไหม
นุ้ยเก่งอ่ะใช่
รอ
ใช่ผมเขา
จริงชุดด
รวบผม
ผมแบบ
ำชุด
แบบนี้
นี้
ดำเปิดไหล่ฉันจำได้วัน
เลยชุดดำ
เออ
นั้นสวยมาก
เธอมันเชื่อมโยงเก่งมากอาจจะไม่ได้
ที่เป็นดินเนอร์อะ
ใช่ใช่
ตั้งใจก็ได้นะ
ตั้งใจ
ก็
โอ้โห
เราก็ตีความให้มันตั้งใจสิ
ทำไมจะไม่ตั้งใจล่ะพี่เบล
อ้าวเหรอ อ่าตั้งใจ
มันจะไป พอดูอันเนี้ยมันดูแบบนางก็แบบยิ้มยิ้มมาดูฟังเขาเรียกว่าอะไรร้องไปยิ้มไปอ่ะแล้วก็พอเราแบบ
อืม
อืม
เราได้รับการ educate เรื่องเนื้อเพลงมาแล้ว
background อ่ะ
เออ
<laughs> อย่างเต็มที่
เออ
จากลิลลี่และบลิง
ก็เลยเขินโดยอัตโนมัติเนาะคือแบบชุดแรกอ่ะคือหวานแต่ก็ยังมี
แล้วยิ่งเขินอ่ะ
ติดเท่นิด
ติดเท่นิด
ติดเท่อะเออมี
นึง
นึงซึ่งแบบเหมือนตอนนี้นางเป็นแบบนี้หมดเลยนะ
ติดเท่อะ
อืม
ชุดนางจะมีแบบความหวานแต่ติดเท่อะ
ก็จะได้แบบดูไม่เลี่ยนเกินไปไงยังมีความแบบเพราะว่าลิซ่าน่าจะเป็น
เออ
iconic ความแบบว่าแฟชั่นหรือว่าความแบบเทๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อื่มอืม อืมอืม
มันก็จะแบบสอดแทรกแบบ
เออ แต่ว่าเนื้อแท้เนี่ยเป็นคนหว
เนื้อแท้
เนื้อ
าน
ว่า
แทนมันนี่ว่าลิซ่าเป็นคนหวาน
ใช่คนชอบปุยปุย
หวาน เออ
เราแบบ
เนาะ
ลูกไม
พริ้วพริว
้ อะไร
เออลูกไม้
อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆชุดนี้แบบเซ็กซี่มากเลยนะเนี่ย
จริงชุดแรกเซ็กซี่มาก
ชุดแรก แต่งหน้าน้อยด้วยแต่หน้าน้อยแล้วแบบ
เออแต่ฉ่ำนะ
ฉ่ำหน้าน้อยสวยฉ่ำ
แต่งหน้าเหมือนไม่แต่งแต่ว่าฉ่ำสวย แต่อันเนี้ยแต่งยากนะรอดู Victoria's Secret มีวันไหนก็ไม่รู้
เออ
อืม
จำไม่ได้แล้วต้องไปดูเพจ Trasher
เนี่ยมีที่
16 ตุลาคม
ไอเนี่ยไอนี่โบทอ่ะ
ไปติดตามได้ใน TikTok Trasher นะคะ มีบอก
16 ตุลาช่วงแบบเช้ามากๆเออตามเวลาท้องถิ่นของประเทศสหรัฐอเมริกา
หล่อเช้าเลยเหรอ
<laughs> ซึ่งตรงข้ามกับเรานิดนึงอะไรอย่าง
น่าจะช้าเออกลางคืนบ้าน
อ๋
เงี้ย
เขา
แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะว่าเหมือนทุกอันที่ลิซ่าออกแต่เนี้ยเป็นแบบช่วงเช้าแบบ
อ ก็จะเช้าเรา
ตอนไปโปรโมทช่วงโปรโมทก็แบบอิงฝั่ง
เออ ไปโปรโมทแบบอิงฟังใช่ใช่ใช่
อเมริกาเหรอ
อืม
ก็จะเป็นเวลาแต่บิงทำได้ลิลลี่ทำได้
ทำได้
ทำได้อยู่แล้วแหละอืมไม่มีอะไรยาก
ตื่นมาทำงาน
ตื่น
หรอก
ยังทำได้เลย
มาดู ใครดูแลเป็นยังไงบ้างนะคะ
เย้
ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ถ้าเกิดชื่นชอบอะไรแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ
ขอลาไป
สวัสดี
บ๊ายบ
ก่อน
ค่ะ
าย